ต่อแถวเลยครับ น้ำพริกต่อแถวได้เลยนะครับ น้ำพริกต่อแถวเลยนะครับเชิญครับ น้ำพริกต่อแถวด้านในเลยนะครับ น้ำพริกต่อแถวด้านในเลยครับ น้ำพริกต่อแถวเลยนะครับ ครับน้ำพริกต่อแถวครับ น้ำพริกต่อแถวครับ จะถ่ายรูปนั่นนะครับ จะถ่ายรูปครับเปิดหน้ากล้องนะครับจะถ่ายให้ ครับผม ครับครับ จะถ่ายรูปเปิดหน้ากล้องเลยนะครับ
เราห่อเลยนะคะ
น้ำพริกต่อแถวแล้วนะครับ